สุพัชชา ดาราทิพย์ ขอกระซิบ มาเป็นสื่อ ช่วยเชียดนางเอกขวัญใจ ไว้ในมือ นั่นแหละมันคือ จุดหมาย ถึงจะไม่รัก รับเลี้ยง ก็ขอ แค่เพียง สงสาร ถ้ารักในน้อย ขอให้นานๆนั่นเป็นประการ สุดท้าย ร้อนแรมจากบ้าน ตะพานหิน ที่มันเป็นที่ กำเนิด คุณพ่อ ขวัญใจ สร้างให้มาเกิดสุพัชชาขอทาสทูลไว้ ขอเอาสำเนียง ชื่อเสียงที่สร้าง ฝากไว้ ที่กลาง ดวงใจ
หวานจริงนะเพคะองค์หญิง
พี่แมกกะจี
เพคะ
พี่เองเป็นคนสนิทที่สุดของหญิงเมียวดี พระชายา ของเจ้าพี่เมงราย ราชโอรส ในพระองค์กุสุมาธิราช วันนี้ เป็นดังเช่นทุกๆวัน ที่จะต้องไปเจอ กับพี่เมงลาย
หม่อมฉันก็ต้องไปเจอแฟนของฉันเหมือนกันเพคะ
แล้ววันนี้นะสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดก็คือ องค์พระราชบิดาของเสด็จพี่เมงราย จะสละราชบัลลังก์ให้กับเจ้าพี่
งั้นเชิญองค์หญิงเสด็จเถอะเพคะเดี๋ยวมันฉันไปเตรียมตัวให้นะเพคะ
จ้ะ ขอกราบวันทาง อา ทิตย์อาทิตย์อาทิตย์เติดอาทิตย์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  กราบท่าน ขอวันทา ที่ได้พบผ่านน้องและพี่ แฟนดูผู้ใจดี มิตรหมู่มี มามากมาย นางเอก สุพัชชา ที่ได้มา พบหน้าใหม่ จากถิ่น ศิลป์ของไทย ร้องรำไร ให้รื่นรำช่วยมอง น้องยังไหม อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์เติดอาทิตย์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  ช่วยมอง น้องยังใหม่ แค่พอใช้ ในรูปชม ช่วยเชียร์และช่วยชม น้อมประนม โปรดหนุนนำแม่พ่อลูกกราบขออภัย ถ หากดังได้ คงดื่มด่ำขึ้นลอง มาร้องรำเป็นนางเอกประจำคุณพ่อขวัญใจ จบจากกรมศิลปากร ที่สั่งสอน สิ่งสดใส ผู้ถิ่น แผ่นดินไทย ร้องรำไร ด้วยศรัทธา ขอบคุณ นะคะขอบคุณ ที่การุณ กันทั่วหน้า ต่อตามห้ามความเมตตา น้องสุพัชชา อีกสักคน ขอพร วอนคุณพระ คอยภัยพลัง ให้หลุดพ้น สุขใจ ไม่เจ็บจน วอนช่วยดล ให้โชคดี กลั่นกลองร้องแหล่เป็นกลอน ขออวยพรให้ทั้งน้องและพี่ วันใหม่ ให้มั่งมี ให้เป็นเศรษฐี ทั่วทุก คน
นี่ ฝ่าบาทเป็นไงเนื้อคู่กระหม่อมเป็นไง ถ้าเกิดได้กันนี่ลูกออกมาจะมีหูหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่ค่ะ
แกแล้ว
พี่ค่ะ
ให้โอกาสแกจีบก่อน
จริงนะ
เออ
แสดงว่าอย่ารัดคิวก็แล้วกันสวยๆพระองค์ไปขี้เหร่กระหม่อมได้ เดี๋ยวจัดการเอง
หม่อมฉันจะรักมันดีไหมเนี่ย
เอานะ
สวยๆหม่อมฉันต้องแอคไว้นะ
ลองดูลองดู
แต่งตัวอย่างกับสโมสรพึ่งน้อยเลยนะ ฝนตกก็สบายแล้วมีสายลุ้งขึ้นเจ็ดสีเชียว มานี่สิจ๊ะ
เรียกใคร
คุณน่ะ
เสียใจไม่ไปเว้ย
ตายลิเกสกุลซะด้วยลำทั้งมือทั้งเท้ามานี่สิจ๊ะ
ไม่ไป
เชิญหน่อย
โอเคค่ะ
<laughs> อุ้ยหานี่ต้องคำตอบมาเชียว พ่อบอกไว้ว่าลูกเอ้ย ผ่านตรุษจีนมาแล้วหาเมียเข้าบ้าน นะ สวยๆอย่าเอาขี้เหร่เข้าบ้านลูก บ้านเราเนี่ยจะได้เจริญหวบหวบหวบ
ดีเหรอ
หวบนี่มันดีไหมล่ะ เป็นผู้หญิงยิงเรือสักอะไรเนี่ย
เอา ไง
จงอาง
อุ้ยเล็กไปว่ะ
พญานาค
กระจ้อยลอยว่ะ
เสือโคร่ง
นิดเดียว
อะไรจ๊ะ
นี่แหละ <laughs> รูปเหี้ยวว่ะ
รูปอะไร ตายสักรูปพี่เอาไว้น้ำด้วย แต่แล้วจ๊ะเอางี้ไหมจ๊ะหนูลำเป็นไหม
วิลำสบายมากเลยค่ะ
ลำ ร้องได้ไหม
ได้ค่ะ
งั้นเธอกับพี่ร้องคู่กันสักเพลงเป็นไง
โอเคเลย
ไปทางภาคกลางได้ไหม
ลูกได้ได้ได้
ได้เหรอจ๊ะ
ได้ค่ะ
ฮอ โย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  อ่ะเฮ้ยเฮ้ยจ้ะ โอ้โหอีหานี่มีร่างทรงนะเนี่ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กองยาวใบนี้น้องของตีของแบกไม่ไหวพี่จะแบกให้เอาไหมเราจ้าคนดี
อุ้ยดีจังเลยพี่เอ้ยพี่ช่างยอดดี
เอา
แบกก็ดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
แบกก็ดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
เอ้าแบกก็ดีนะพี่
มันไปไหนวะเนี่ย ตีสักทีสิน้อง
เอ้าแบกก็ดีนะ
มาท้า ดูสิทำอะไรอ่ะ
ถีบหนูทำไมเนี่ย
ก็มึงปาดหน้ากองยาวทำไมเนี่ย
หนูเห็นมันหน้ามันสกปรกเนี่ย
แสดงว่าชอบกองยาวไล่ลำหน้าดูเชียวองค์หญิงน่ารักน่ารักเดี๋ยวปล่อยให้พระองค์นะปล่อยพระองค์เธอกับพี่อยู่ทางนี้ฟาบาทความรักอ่ะกระท้อนอ่ะยิ่งทุบยิ่งหวาน
เอาไปกองอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ขยะกรรมกอง น่ารักเชียว
นึกว่าพระองค์จะตื่นเต้นกับตำแหน่งใหม่ จนไม่มาหาเมียวดีซะแล้ว
ยอดรักแห่งข้า ข้าคิดถึงเจ้ามากรู้ไหมจึงได้มาหา น้องน้องพี่โปรดปราณีพี่สักหน่อย พี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่าลอยแหลมไกล อันถ้อยคำที่ชมนางได้พร่ำพลอดไว้ จะเป็นคำอำลาอะไรจากใจหรือเปล่า น้องหญิง
น้องรักพี่ คำนี้ไม่มีนายแนงหรือว่าเป็นคำแอบแฝงพี่แกล้งมาหลอกลวงเยง พี่หลอกลวงน้องใช่ไหม กลัวนายแล้วพี่จะทิ้ง ทำไมหล่อลวงมันลิงหมัดน้ำกลอกลิงใบบอน
มองมองมองพี่เฝ้ามองย่ำน้องสบตา ปรารถนาน้องมารวมเลียงเคียงนอน
งอนแล้วนี่ตัวของพี่ต้องเฝ้าคอยสอน
วอนรักวอนวอนรักฝากจากสองตา
น่ารักเชียว ทำแล้วก็สร้างกุศล เราดันเนื้องอก ว้าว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 
น้องรักพี่คำนี้พูดออกจากใจ
ไกลหรือไกลพี่จะตามไป ไขว่คว้า
ถ้อยคำที่พี่พร่ำพรรณนา
พี่นี่ห่วงดังดวงชีวาจากใจของหนุ่ม ลพบุรี
เหมาะสมไหม ที่รักเธอคนเดียว
สองเรา มาร่วม ใจ รัก ถึงใครจะพลาก ให้เป็นผี ถึงตกเหวใจ อเวจี จะขอ พักดีเคียงข้าง
ถ้าแม้นรักจริง จากใจ ส บานได้ไหม คำมั่น สองเราจะเกิด ร่วมกัน ถึงแม้สวรรค์ ไม่สร้าง ถัดน้องนั้นเกิด ไปเป็นนก เที่ยวบินบอก กลางไพร
พี่นี้จะเกิด ไปเป็นไม้ ให้น้องอาศัย ทำรัง
ถัดน้องเกิดเด่น ไปเป็นดาวท้องฟ้าสกาว กลาดเกลื่อน
พี่จะขอเกิดไปเป็นเดือน ให้เดินเป็นเพื่อนร่วมพลาง
ถัดน้องฝันไฟ ไปเป็นฟ้า
พี่จะฟันฝ่าไปเป็นฝน
งั้นเป็นแม่พิมพ์ คงหนีพี่พ้น
จะเป็นพ่อแผนเป่ามนไม่ได้มัง
เป็นบุตรสบาง เข้าทาบไม่เบา
จะเป็น อีนาว คู่นาง
เมื่อรักเข้าใจในรักอะไรจะเกิดขึ้น
เมวดี
เพคะ
วันนี้ทุกๆคน คงจะทราบดี เป็นวันสำคัญที่สุด ที่พี่นี้ ต้องขึ้นเถลิงราช ผลัดต่อแผ่นดิน จากองค์สมเด็จพระราชบิดา
ก็ดีเหมือนกันเพคะ หญิงนึกอยู่แล้วเชียวว่าสักวันจะต้องเป็นวันนี้ ขอให้พระองค์ ปกครองอยู่ในทศพิธราชธรรมก็เพียงพอแล้วเร่งนำดีกว่าเพคะ
เล่นเข้าเฝ้าเถอะ
ไปไหนละมึงเนี่ย นี่เราห่วงเธอคนเดียวเลยนะเนี่ย
ไม่อยากลำมากมันค่อย ขอบคุณค่ะ เก็บตกเก็บตก
ณท้องพระโรง อัน รุจริง
ลำไว้ก่อนไปคะลำไว้ก่อน นึกไม่ออกลำไว้ก่อน
ไม่นึกไม่ออกเหนื่อย นึกไม่ออกลำไว้ก่อน
ลำไว้ก่อน
ณท้องพระโรง อันรุจี ประทับยังที่ แท่นทองทั้งบ่าวไพร และนายกองคอยเฝ้าสนอง เสด็จพ่อ วันนี้เป็นวัน สำคัญ รับสมัคร ทหาร เข้ามา คนที่เรา ฝันหา นี่เขา จะมา ไม่น้อง ทหารเอก คู่พระไทยต้องมีน้ำใจ คงมัน คงจะเด่น คงจะเด่น เห็นกัน ให้ยึดมัน ดังขอ หัวใจของเช นิสา ก็คอยหา มังกยอง
ไม่ต้องหนักพระทัยไปคะองค์หญิง
องค์หญิงนี่ปีหน้าจะไหวหรือเปล่าไม่รู้
แหม
ลำออกมาก็หมดแรงแล้ว
อ่ะก็สู้หม่อมฉันไม่ได้สิหม่อมฉันน่ะอยากจะลำแต่เผอิญตรงนี้มันห้อย
พี่อุเม พี่อุเมรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุด
หม่อมฉันทรงทราบเพคะ ยังไงยังไงองค์หญิงน่ะไม่ต้องหนักพระทัยเพราะว่ามังกยอเป็นคนดีมีฝีมือยังไงยังไงจะต้องเอาชนะมังเดชาได้แน่นอน
วันนี้ เสด็จพ่อน่ะจะสละราชสมบัติแล้วก็แต่งตั้งทหารคู่พระทัยให้กับพระเจ้าพี่เมงราย เจริญสุขเถอะจ้ะ
อุ้ยตายกูนึกว่ากูจะเด่นคนเดียวยังเสือกมีคู่แข่งอีก
แม่ไม่ทำไมไม่ปลดระวางมั่งล่ะ
ยังกูยังอยากเล่นอยู่
น่าไปขายนมครกได้แล้วลูกเนี้ย
ว้าย
ถวายบังคมพระเจ้าข้าฟ้าหญิง
เจริญสุขทุกท่านเถิดนะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ นี้ ทุกคนก็พร้อมที่ลานประลอง รอแต่เพียงพระองค์ท่านกุสุมาธิราช ที่จะเสด็จออกมาเป็นประธานเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
วันนี้เสด็จพ่อของเรา จะทำการสละราชสมบัติแล้วก็แต่งตั้งทหารเอกคู่พระทัย ให้กับพระเจ้าพี่เมงราย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเธอ
ถวายพระพรไหมคะ ทั้งสองพระองค์ วันนี้เป็นวันสำคัญเหลือเกินเพราะว่าทหารเอกคู่พระทัยของพระเจ้าพี่เป็นใครก็คงจะได้รู้กันในอีกไม่ช้านะเพคะ
บัดนี้ทุกคน คงจะรออยู่ นี่ก็ได้เลิกงามยามดีแล้ว พระบิดาท่าน คงจะเสด็จมา